ครับ ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่อง ติดต่อไปเลยนะครับ ว่าสิถ่ายยาวๆไปเลย มันก็สิยาวโพดนะพี่น้อง พี่น้องสิเบื่อเนาะ ครับ ไปติดตามงานขยายถนน จากอำเภอน้ำพองไปอำเภอกระนวน ฮอดไสไปเบิ่งกันนี่กัน นี่ครับ นี่ นี่ โอ้ย เอิดเติด ทางพี้เขาเจ้าเฮ็ดดีตัวนี่แหม ปื้ย เพีย เขาเจ้าเฮ็ดดี เฮ็ดดี <coughs> โอ้ย ขอว่า <coughs> เว้าอะไร คอแห้งตัวนี่ <coughs> เว้าอะไร เพีย เขาเจ้าเฮ็ดดี ป๊าด พี่น้องเอ้ย ทางพี้เขาเจ้าเฮ็ดดี เฮ็ดดีกว่าทางไอ้น้ำพองออกมานี่ รถเครื่องมือใหญ่บดตุยๆอยู่นี่พี่น้อง ไป ตื่นเต้นนำเพิ่นแน่ โอ้ย พู้นน่ะ เอิดเติด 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 เอ้ย ขอบคุณเอฟซีหลายๆเด้อนะครับ ที่แนะนำ Winya มานะครับ สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มาติดตามงานขยายถนนจากอำเภอน้ำพองมาอำเภอกระนวน ไปจังใด ขยายฮอดไสแล้ว ได้ยินแต่ว่ามีการขยายถนนนะครับ เนี่ย โอ้ย ดีใจนำพี่น้องอำเภอกระนวนนะครับ อำเภอแถวบ้านเพียฟ้านบ้านนี่เขาเจ้าก็สิสะดวกสบายในการเดินทางนะครับ ไม่ว่าที่ไหนถ้าถนนกว้างขวางสะดวกสบาย มันก็เดินทางได้เร็วขึ้น ถ้าถนนน้อยๆเล็กๆ ตั้งแต่ 100 ปีที่แล้ว เท่าปัจจุบันนี่ก็ยังคือเก่าอยู่ โอ้ย เว้ามาอยากนะครับนะ บ่อยากเว้านะ Winya พาเที่ยวก็ดีใจนำพี่นำน้อง พี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชน ที่ใช้รถใช้ถนน เพราะถนนเส้นนี้เป็นถนนสายหลักๆ จากอำเภอกระนวนไปกาฬสินธุ์ได้เลยนะครับ ไปพู้นน่ะ เมืองเลย เมืองหนองหานยังไปได้เบิดล่ะ อยู่นี่ถนนเส้นนี้นะครับเนาะ เว้าถึง แต่พี่น้องที่ไปกาฬสินธุ์มาเส้นนี้ก็ง่ายใกล้ๆ ถ้าถนนเป็นสี่เลนก็สิสะดวกสบายขึ้น รถเกษตรกรก็หันแล่นหนักแล่นนั่นก็สิแล่นซ้ายมือ รถหนักแล่นริมๆ ซ้ายๆ เลนจอดเพิ่นก็สิเฮ็ดให้มันมีหม่องจอด เลนเร็วๆ ก็แล่นเลนรถขวาอาดลาดๆ ผู้ฟ้าวๆ แม่นบ่ นี่นะครับ โอ้ย ดีใจเด้บาด ดีใจแล้ว ดีใจแล้วพุ้นน่ะ บดไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ เอามาลุ้นกันว่าเพิ่นไปฮอดไสนะครับนะ นี่คลิปที่ 2 ถนนน้ำพองกระนวนเด้อนี่นะครับ ถนนอำเภอน้ำพองมาไปกระนวนเป็นจังใดพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งพุ้นน่ะ เบ้ย รถใหญ่ เครื่องมือใหญ่ เครื่องมือกลใหญ่ จอดเทอเลอทาร่าอยู่เนี่ย พุ้นน่ะ แปนเอิดเติด พี่น้องก็สิสะดวกสบาย ต่อไปเที่ยวกันก็สะดวกสบายเลย ก็ขาดบ่ได้ก็คือเอฟซีที่เพิ่นติดตาม เพิ่นคอมเมนต์มา เฮาก็ได้รับสู่รับเห็นเนาะ นะครับนะ นี่ ถึงจุดไหนแล้วนั้น Winya สิจะไม่เอ่ยนะครับ จะไม่เอ่ย ให้พี่น้องติดตามเอา ถ้าเอ่ยไปแล้ว เพราะโดนนะครับ Winya เจ็บตัวนะครับ คันเอ่ยว่าไปถึงจุดนั้นแล้ว ถึงนี่แล้ว ปรากฏว่าไม่ผ่านในการสร้างรายได้นะครับนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ด YouTube ในช่อง YouTube เฮาก็ต้องปฏิบัติตามกับข้อกำหนดของ YouTube นะครับนะ ปฏิบัติตามนะครับ ตอนนี้ก็ชมหนทางไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับ เนี่ย เห็นปะ บ่งบอกว่าถนนเขาเจ้าขยายยาวอาดลาดเลย ตั้งแต่แยกหน้าโรงพยาบาลน้ำพองนะครับ ถนนมิตรภาพ หมายเลข 2 นั่นเอง ยาวอาดลาดอาดลาดมาเลยเด้อนะครับ เนี่ย เห็นเลยครับ เห็นนี่ เห็นว่าทำอีหลีอีหลอ บ่แม่นเว้าเล่นนะครับ นี่ เอ้า ตรงนี้มันก็เป็นถนนสี่เลนอยู่แล้ว คือเป็นจั่งซี้วะ คือเฮ็ดขยายออกไป <laughs> บ่ฮู้นะครับนะว่าเจ้าสิจั่งใดเนาะนะครับ เราไม่ทราบได้ เขตถนนนั้นอยู่จุดไหน ตรงหม่องใดแน่ อยู่จุดใดแน่ เฮาก็บ่สามารถ Winya ก็ไม่ทราบรายละเอียดได้นะครับ ก็ขออภัยรายละเอียดหรือว่าข้อมูลต่างๆ Winya บ่สามารถที่รับทราบข้อมูลที่แบบว่า โอ้ย ถนนเท่านั้นมิลลิเมตร กว้างเท่านั้นมิลลิเมตร บ่สามารถที่บรรยายให้พี่น้องฟังได้นะครับ เฮาเอาแค่เฮารู้นะ เอาที่ Winya รู้นะครับนะ เอาที่ Winya รู้ได้ แล้วก็อย่างคลิปนี้ก็บอกว่า พาไปชมถนนจากอำเภอน้ำพองไปอำเภอกระนวน ขยายเป็นสี่เลน จากไหนไปถึงไหนนะครับ จากอำเภอน้ำพองไปอำเภอกระนวน ฮอดอำเภอกระนวนบ่ ไปติดตามเบิ่ง ระยะทางรู้สึก 30 กิโลพุ้นเด้อพี่น้อง แม่นบ่ เดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งนะครับเนาะ ไปเบิ่งนำกันนะครับ อาดลาดเลยเด้นี่ เอ้า ตรงนี้มันก็เป็นสี่เลนบ่นี่ เขาเจ้าสิขยายออกมาอีกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็ขอขอบคุณ FC ที่แนะนำมานะครับ ที่คอมเมนต์มานะครับนะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจ Winya พาเที่ยวนะครับ ก็ขอนะครับ Winya พาเที่ยวขออีกจักหนึ่งนะครับ ว่าคันมีโฆษณาคั่นรายการกำลังชมอยู่นี่ ก็ขอให้ FC Winya พาเที่ยวนั้นชมโฆษณาให้ Winya แหน่เด้อครับเด้อ ก็คือเป็น เขาเอิ้นว่าเป็นที่สร้างรายได้นะ ให้กับ เป็นกำลังแรงใจนะ ไปว่าซื่อดอกเนาะ ก็ Winya พาเที่ยวนะครับนะ จั่งใดก็ติดตามรับชมโฆษณาให้นำแน่นะครับ Winya ก็สิมีกำลังแรงใจ มีเงินเติมน้ำมัน เพื่อพาพี่น้องไปชมหั้นชมนี่ ชมถนนเส้นต่างๆ นะครับเนี่ย เห็นบ่ โอ้ย เขาเจ้าเฮ็ดอีหลีครับเฮ็ดจริงๆจังๆมันบ่แม่นหน้าฝนเขาเจ้าเลยสิลุยเนาะ ช่วงนั้นหน้าฝนชุกชุ่มฝนตกดีๆได้แถวนี้ เห็นไหมครับเครื่องมือใหญ่เครื่องมือกลใหญ่ๆเห็นบ่นี่เพี่ย บึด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 อยู่พี่เอ้ยเป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงเป็นยังไงพูดนะ เอ้ย เอาเข้าไปดีใจนำพี่น้องไป ทางอำเภอกระนวนเด้นะครับดีใจนำ บ่โดนดอกพี่น้องนะบ่โดน นะครับ ธรรมดาตอนเฮ็ดเนี่ยสิลำบาก คือตอนถนนเขาเขื่อนบุรัตตอนแรกโอ้ย ไปลำบากมาลำบากนะครับเอา ถึงจุดนี้ นะครับถึงเข้าบ้านเพียฟานนะครับนี่บ้านเพียฟานอยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวไปอีกอย่างน้อยเด้อมีบ่นะครับคอยติดตามเบิ่ง นะครับ ถึงจุดนั้นแล้วนะครับเมื่อกี้ถึงจุดนั้นแล้วนะครับถึงจุดนั้นแล้วนะครับ มาจากนี่ต่อไปนี่มีบ่นะครับไปเบิ่งนำกัน ไปดูนำกันว่ามีไหม กะเขาเจ้าก็ขยายไว้แล้วนะครับ ก็สิล่อมาบดนะ Winya พาเที่ยวคิดว่าได้นี่เขาจะขยายไว้แล้ว นะครับขยายถนนเรียบร้อยไว้แล้ว บ่กล้าแซงพี่น้อง Winya พาเที่ยวบ่กล้าแซงไปนะครับเพราะว่ามันเป็นถนน ลับตานะถนนลับตาเนาะมันโผล่ขึ้นไปอาจจะเอเนี่ยเขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่แล้วนะครับเนาะล่อมาบดอย่างเดียวเนาะ นะครับ ก็สรุปง่ายๆเลยว่าถนน จากอำเภอน้ำพองไปอำเภอกระนวน ลุยแล้วครับ กำลังขยายแบบอุตลุดแล้วครับเอาจังสี่เลยนะครับ ลงมือทำแล้วครับเริ่มแล้วครับจังสี่กันแล้วกันเนาะนะครับ แม่นหยังเนาะเขาเจ้าหาปลาหยังเนาะบาด งมปลากันนี่หยังเนาะนั่นเอ้าน้ำมาหลายแต่เขาเจ้าสิเป่งน้ำออกจากหน้าพี่น้องเขาเลี้ยงเนาะเนี่ย โอ้เขาเจ้ามาหาปลาดอกนี่หาปลา หาปูหาปลาหว่านแหเอ้า หาพ่อได้อยู่ได้กินได้ป่นแรงกับพ่อเนาะ นี่นะครับ ครับ จากอำเภอน้ำพอง จากถนนมิตรภาพเข้ามา นั่นลงมือเห็นเครื่องมือหนักๆลงทวนๆเลยนะครับแต่ช่วงนี้มานี่ เขาเจ้าแหวกมาแล้วล่ะเฮ็ดมาแล้วล่ะนะแต่บ่ทันได้ เอาบ่แน่ที่ข้างหน้านี่เห็นบ่นี่บ่ข้างหน้านี่ นะครับ มันสิอยู่นำการ สั่งงานของวิศวกรนะว่าเสียจากช่วงใดไป เขาเจ้าอาจสิ ไปเลยเริ่มเฮ็ดจาก หม่องทางแยกอำเภอน้ำพองมา เป็นมัน มันเป็นถนนที่ลึกแม่นบ่ เขาเจ้าอาจสิเอาดินไปเฮ็ดช่วงนั้น ช่วงหน้าแล้ง หน้าฝนมันเฮ็ดยากแม่นบ่ นะครับ อาจสิปล่อยช่วงนี้ไปก่อน เพราะช่วงนี้เขาเจ้าเฮ็ดเรียบไว้แล้วแม่นบ่ครับนี่ เรียบไว้แล้วนะครับ พร้อมสิลุยแล้วนะครับนะ นะครับ นี่ ยาวเลยแหละนะครับ กะบ่งสรุปให้พี่น้องทราบเลยว่า เริ่มทำถนนอำเภอน้ำพองมาอำเภอกระนวน เริ่มทุกจุด เริ่มทุกที่ เริ่มทุกหม่อง ยาวถึงอำเภอกระนวนแท้แน่นอนนะครับเนี่ย Winya มาฮอด สิฮอดอำเภอกระนวนแล้วนะครับ เหลือนิดเดียวก็สิฮอดอำเภอกระนวนแล้ว นี่นะครับ อาดลาด อาดลาดแล้ว โอ้ย โอ้ กำลังสิปลูกอ้อย เขาเจ้าปลูกอ้อยหลายเด้แถวนี้เนาะ พุ้นน่ะ กองอ้อยตึงๆ อยู่ อ้อยงามๆ โอ้ยเนาะพี่น้อง ถนนนี่สวยแล้ว คือหันแล้วแล้วคือสิสวยงามเนาะ เอ้า มีอยู่เด้ล่ะข้างหน้า เห็นรถแวบๆ อยู่พี่น้อง มันบังรถคันนี้ บ่กล้าแซงนะครับเนาะ Winya บ่กล้าแซงไป นี่เด้ รถแวบๆ อยู่ข้างหน้านี่เด้ อันนี้ก็รถไอ้งานก่อสร้างล่ะครับ เดี๋ยวนี้ โอ้ย พ่นน้ำพ่นปุ๋ยอย่างนี้ นี่ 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 อยู่นี่ก็มีคือกัน หรืออาจสิเป็นคนละหน่วยงานเนาะ คนละบริษัทหรือเปล่านะครับ Winya บ่ฮู้เด้อ Winya เดาซื่อเด้อ ถ้าผิดก็ขออภัยนะครับนะ นี่ หรืออาจจะเป็นหน่วยงานเดียวกัน แต่ว่าคนละช่วง แม่นบ่ นี่ รถเครื่องมือใหญ่ เครื่องกลหนักใหญ่เนาะพี่น้อง FC ผู้เพิ่นคอมเมนต์เข้ามานะครับ ข้อมูล Winya พาเที่ยวบ่มีนะครับเนาะ ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเป็นจุดๆ บางช่วงๆ มานี่ เพราะหยังครับ หรือว่าเขาเจ้าจั่งใดอะ คนละบริษัทมารับเหมาหรือไม่ หรือว่าแบ่งคนละโซนกัน หรือว่าหน่วยงานเดียวกัน บริษัทเดียวกัน แต่ว่าแต่ละช่วง ช่วงนี้ผู้นี้เฮ็ดอันนี้ อันนั้นนะ ช่วงบุกเบิกก็บุกเบิกจั่งซี้นะครับ นะ อาจจะเป็นจั่งซั้นหรือไม่นะ นะครับ ผม Winya พาเที่ยวก็มาเกาะติดให้พี่น้องเบิ่งแบบนี้ล่ะ ให้ฮู้ให้เห็นนำกัน โอ้ย แม่นๆ เขาเจ้าขยายอยู่แล้วครับ พร้อมเก็บงานเคลียร์งานต่างๆ จุดไหนวางท่อเขาเจ้าก็สิเตรียมท่อมาไว้นะพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย จุดไหนวางท่อ ขุดท่อวางท่อ เขาเจ้าก็เตรียมท่อมาไว้ พร้อมสิวางท่อหม่องใดเป็นห้วยเป็นหนองนะครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดถนนแล้วบ่วางท่อให้พี่น้องประชาชนก็สิเดือดร้อน ท่วมไฮ่ท่วมนาเขาเจ้านะครับนะ Winya ก็ขอสรุปง่ายๆ เลย เว้าซื่อดอกไป ถนนระหว่างอำเภอน้ำพอง แยกถนนมิตรภาพเข้ามาเนี่ยนะครับ อำเภอกระนวนนี่นะครับ เริ่มทำแทบทุกจุดแล้วนะครับ ก็เริ่มให้เฮ็ดยาวว่าสบาย ขยายยาวเลยนะ เว้าซื่อดอกไป ตอนนี้ปัญหามันคือแซงรถใหญ่บ่ได้พี่น้อง มันแซงรถใหญ่เพิ่นไปบ่ได้ รถมันแซงมา นี่แหละเหตุผลที่อยากให้ขยายถนน เพราะว่าหนึ่ง มันเป็นถนนสวนเลน ในเมื่อรถใหญ่แล่นอยู่หน้าเฮานี่ เฮาแซงก็แซงบ่ได้ เพราะรถเลนตรงข้ามเฮามันมา แม่นบ่ นะครับ นี่ล่ะ Winya พาเที่ยวก็เลยเห็นนำเห็นดีด้วยมากๆ ที่มีการขยายถนนนะครับ ขยายถนนให้เป็นสองเลน ถ้าเกิดเป็นสองเลนแล้ว เป็นสี่เลนแล้ว เลนซ้ายรถหนักกะแล่นเลนซ้ายไป แม่นบ่ นะครับ แล่นเลนซ้ายไป รถเบาเฮา รถเฮาก็แล่นบักยาวเลยแม่ครับ โอ้ย บ่กล้าแซงไปเลยพอ รถมาลิบๆ อยู่นะ นี่ครับ สรุปง่ายๆ นะครับ ถนนจากอำเภอน้ำพองไปอำเภอกระนวน ลงมือขยายแล้ว แล้ว Winya พาเที่ยวก็สิมาเกาะติดตามไปเรื่อยๆ แทบทุกเดือนเด้อครับเด้อ ถ้ามีเวลาอาจจะมาทุกเดือน ว่าความคืบหน้าแต่ละถนนแต่ละที่มีมาถ่ายไว้นี่ ความคืบหน้าเป็นจั่งใด ฮอดไสแล้ว แม่นบ่ พี่น้องผู้ติดตามเพิ่นก็สิอยากฮู้นำเห็นนำเนาะ นะครับ ครับ สรุปเลยว่า ถนนอำเภอน้ำพองมากระนวนกำลังขยายอย่างอุตลุดนะครับ เกี่ยวข้าวน้ำปลา เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็สิไปแถวอำเภอมันจานะครับ หรือตรงไหนที่มีถนนน่ะนะครับ ที่เขาเจ้าขยายถนนน่ะ Winya พาเที่ยวก็ลุยนะครับนะ นี่นะครับ บางช่วงเขาเจ้าก็เฮาสิเบิกต้นไม้ออกนะครับ เบิกต้นไม้ออก เนี่ย เห็นปะ นี่ครับ ถึงเขตอำเภอนวลแล้วนะครับ ก็สรุปง่ายๆ ว่ามีการขยายถนนอำเภอน้ำพองมากระนวน เริ่มทำแล้วครับ กระผมนะครับ Winya พาเที่ยวก็บ่มีหยังหลาย ก็สิขอจบคลิปให้พี่น้องเบิ่งทั้งสองคลิปนะ คลิปแรกก็เริ่มจากอำเภอน้ำพองมา คลิปที่สองก็อยู่จุดนี้นะครับนะ เข้าอำเภอกระนวนนั่นแหละ ก็สรุปเลยว่าเพิ่นมีการขยายถนนนะครับ อยู่ตลอดนะครับนะ อยู่แบบยาวๆ เลยนะครับ แต่ว่ามีช่วงสิฮอดอำเภอกระนวนจักหน่อยนะครับ บ่ทันได้ถมบ่อถมหยังอยู่เด้นะครับ บ่ทันได้ถมบ่ออยู่ ก็หวังว่าคงสิพร้อมนะครับ เดี๋ยวก็คอยติดตาม Winya พาเที่ยว ให้กำลังแรงใจ Winya พาเที่ยวนะครับ เบิ่งว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใด เพิ่นสิเริ่มเฮ็ดฮอดมื้อใด ฮอดจั่งใด ความคืบหน้าถนนสิเป็นจั่งใด คอยติดตามนะครับนะ คลิปหน้าเฮาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ